อันนี้ก็ต้อนรับสมาชิกใหม่จ้า ได้ปลากัดไทยมาหนึ่งคู่ สวยงามมากเลย ดูดู มาถึงก็สร้างรังเลยนะคะ สร้างวอร์ด มีคู่แล้ว หนูมีคู่ใหม่ค่ะ
ได้มาแล้ว
อยู่ไหนนะ ตัวนี้เป็นปลากัดไทยค่ะ โอ้ย สร้างวอร์ดเต็มเลย เขาบอกว่ามันจะอยู่ใต้วอร์ดนะคะ อยู่ไหน หาไม่เจอ สร้างวอร์ดไว้ใต้ใบไม้เต็มเลย นั่นไง นั่นไง อยู่นั่นไง เห็นไหมคะ นี่ จับมาให้ดู นี่ค่ะ สมาชิกใหม่ค่ะ ออกมาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆเลยจ้า สวยงามมาก เป็นปลากัดไทยนะคะ ตัวสีน้ำเงินค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็ได้แม่พันธุ์ปลาหางนกยูง ตัวใหญ่มาก ซื้อมาจากตลาดนัดค่ะ ตัวใหญ่สวย สวยงามมากเลยค่ะ อายินดีต้อนรับสู่บ้านหลังใหม่นะจ๊ะ อ้าว ชโย สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำสมาชิกใหม่ค่ะ เพิ่งได้มาสดสดร้อนๆเลย เป็นปลาทองจ้า สวยงามมาก <laughs> นี่นะคะปลาทอง เอาปล่อยปล่อยสมาชิกใหม่สู่บ้านของฉัน ไปแล้ว หกตัวร้อยนะคะนี้ อ้าว อยู่กันสุขสบายนะจ๊ะ <laughs>